ทำที่คั่วกาแฟง่ายๆด้วยเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท บางทีเราก็อยากลองคั่วกาแฟเองที่บ้านดูอะไรเงี้ยครับ ก็ถ้าเป็นถ้าเราต้องไปซื้อเครื่องคั่วกาแฟเองเนี่ยมันก็มีราคาที่ค่อนข้างจะแพงเลยฮะ วันนี้ผมก็เลยจะลอง DIY ที่คั่วกาแฟดูนะครับ ด้วยงบแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเอง อุปกรณ์ก็จะมีไอ้กรวยก๋วยเตี๋ยวเนี่ยราคา ห้าสิบห้า บาท โอเค แล้วก็ไอ้หม้อเนี่ยหม้อสเตนเลสราคา ยี่สิบห้า บาท แล้วก็จะมีเอ่อลวดนะครับ ลวดนี่ก็ประมาณไม่ ยี่สิบห้า ก็ ยี่สิบนี่แหละจำไม่ได้แฮะ แล้วก็ cable tie ตัวนี้จะเป็นสแตนเลสนะครับ จะใช้เป็นสแตนเลสเพราะว่ามันต้องโดนความร้อนอะไรเงี้ย ถ้าใช้แบบพลาสติกมันจะละลายครับ มีประมาณนี้ มาเดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยดีกว่า เราจะประกบกันอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ผมอาจจะใช้ปากกาเมจิก mark จุดเอาไว้ mark จุดเอาไว้นะครับ ผมจะ mark อยู่สามจุดก็คืออารมณ์เหมือนเหมือนซีเหมือนเหมือนสามเหลี่ยมอะครับ สามเหลี่ยมปึ๊บซ้ายกลาง หัว mark ทั้งสองอันเลยนะฮะ เพราะว่าเราจะต้องเจาะเข้าไป ใช้สว่านเจาะนะครับ สว่าน เจาะเข้าตามรูที่เรา mark ไว้ เป็นรูแล้วนะ โอเค เจาะกระทะต่อนะครับ มาดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ ใช้ลวดการยึดเราขอแกะลวดก่อนจริงๆผมว่าไอ้ตัว cable cable tie นี่น่าจะไม่ได้ใช้ละ จริงๆแค่ใช้ลวดยึดอย่างเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้วผมว่า ผมว่าน่าจะเพียงพอแล้วนี่สำคัญต้องมีคีมนะครับ ไม่ตัด ให้เหลือประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เอาอุปกรณ์มา ใช้ลวด สอดเข้าไปนะครับ สอดไปแบบนี้ เอาสอดเข้า ติดตัวกลวยนะครับ สักอย่างจริงเลย จะได้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาครีมเนี่ย บิดเข้าไปให้มันแน่น อย่าหมุนกันหมุนถ้าหมุนได้ก็หมุนก่อน โอเค ครีม บิดเข้าไป บิดพอตึงมือนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นลวดมันจะขาด โอเคประมาณนี้ มา ทำรูต่อไป
เดี๋ยวส่วนส่วนเกินที่ที่เราบิดไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาใช้ครีมตัดก็ได้เผื่อไว้ก่อนเผื่อกระดาษไว้ก่อน
จะยากนิดนึงเพราะว่ารูมันเล็กอะครับ ค่อยๆค่อยๆทำได้แล้วครับ แล้วก็ใช้ใช้ครีมนะครับบิด บิดล็อกให้แบบแน่นพอตึงมือนะครับ ล็อกทั้งสามมุมเลย ล็อกไปล็อกไป หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ อันนี้ นี่จุดล็อก สามจุด แบบนี้ฮะ เรียบร้อยครับแค่นี้เลย เดี๋ยวเราไปลองดูตอนทุกตอนคั่วดูครับว่ามันประสิทธิภาพมันจะเป็นยังไงแล้วก็ผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงไปดูกันครับ นี่ก็เป็น เมล็ดกาแฟของเรา เป็นกรีนบีนนะฮะ เมล็ดสด เดี๋ยวเราจะใช้ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะครับในการคั่วครั้งนี้ น่าจะพอดีครับ กาแฟแล้วก็เท เทใส่นี้นะครับ อืมมันจะอยู่ตรงนี้ โอเค มาเรามาเริ่มลองเลยฮะลองคั่วดู ไม่รู้จะดีหรือเปล่า เขาเริ่มมีเสียงเฟิร์สแคครับ นี่ได้ยินเสียงไหมฮะ ผมคิดว่าน่าจะได้แล้วแหละโอเคเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันว่าเป็นไงนะครับ ไปไปเลย มาครับหลังจากคั่วเสร็จ มาดูกัน เฮ้ย เฮ้ยไม่แย่นะเว้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ เป็นไงครับวันนี้ ได้อยู่นะตอนนี้ได้อยู่นะ งบร้อยร้อยนิดๆร้อยประมาณร้อย น่าจะร้อยพอดีเพราะว่าไม่ได้ใช้ไอ้ตัว cable tie ครับ งบหนึ่งร้อยบาท เป็นไงล่ะลองไปทำดูครับลองไปทำดูโอเคแค่นี้ครับบ๊ายบาย